สำหรับใครที่ทานจุกจิกและอยากแก้ปัญหาลองฟังคลิปนี้ดูค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินก็อยากจะมาแนะนำแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะหนึ่งในลูก train ของมินนะคะ ที่เขาเป็นเคสของคนที่ชอบกินจุกจิกมากๆนะคะ ลดมาได้สักระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่นั้นสักที ทุกคนเคยมีความเชื่อผิดๆกันไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะผอมหุ่นดีเนี่ยต้องทานน้อยๆนะคะอุ้ยถ้ามันเต็มจานเต็มแบบเต็มโต๊ะเนี่ยมันดูแบบเป็นผู้หญิงที่ไม่ผอมไม่หุ่นดีเลย ใครเคยเป็นเหมือนมินยกมือขึ้นนะคะ มินเคยเป็นคนนั้นค่ะที่แบบว่าเอาง่ายๆ
Yes!
คือต้องทานน้อยที่สุดมันจะได้รู้สึกตัวบางตัวผอมนะ มันเป็นแค่ความรู้สึกค่ะทุกคนแล้วก็เป็นความเชื่อผิดๆด้วยนะ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะมีสุขภาพดี แล้วก็ไขมันลดลงหรือว่ามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะคะ โปรตีนต้องทานให้ถึงนะคะ แล้วก็สารอาหารก็ต้องครบครันด้วยค่ะ ลักษณะอาการของอาการหิวจุกจิกเนี่ยมันเกิดจากการที่โปรตีนเราไม่ถึงไขมันดีเราไม่ถึง หรือคาร์โบไฮเดรตในมื้อๆนั้นของเราก็ไม่ถึงในสัดส่วนที่เราใช้พลังงานไปค่ะ เพราะฉะนั้นการ balance diet นะคะก็คือต้องดูโปรตีนให้ถึงไขมันดีให้ถึงคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่ให้ถึงนะคะ รับรองเลยค่ะ คุณจะไม่หิวจุกจิกแน่นอน อันนี้มินท้าแล้วก็การันตีเลย ใครอยากเข้ามา train นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาได้รับความรู้กับพวกเรานะคะ เข้าโปรแกรม TRME ไปกับพวกเรา ทักพิมพ์คอมเมนต์สนใจกันมาได้เลย มินเป็นหนึ่งในคนที่ลดยากมากๆ แล้วกลายเป็นคนที่ลดได้และอยากแบ่งปันความรู้นี้ค่ะ